สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เนื้อเรื่อง ลิมิตเควส กัปตันหนุ่มตามหาสาวซานต้าตอนที่สิบ ตอนจบนะครับ เรามาที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ไปที่โรงแรมครับ ก็เป็น quest สุดท้าย <laughs> เดี๋ยวดูซิไปรายงานผล แม้แต่ซานต้ายังต้องการซานต้าตอนจบ อ่าเจอยีวาพี่สาวของนาตาชาครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา น่าจะจบลงแล้วใช่ไหมอืม ยีวาถาม แล้ว ใครนะ ยีวาก็เหลียวมองออกไปนอกหน้าต่างโรงแรมด้วยสีหน้าวิตกกังวล อ๋อคิดถึงน้องสาว นาตาชา ลาเช็ดจัดการเรื่องนี้ได้ดีไหมเนี่ยอ๋อเป็นกังวลอยู่เอามาแล้วเรามาถึงแล้วเนี่ยเอง กัปตัน ลีนัสลาเชตบอกว่าคุณไม่ได้กังวลมากมายขนาดนั้นใช่ไหมครับ อ่าลาเชตยีวาว่า อ่า ลีนัสลาเชตบอกว่างานเลี้ยงวันเกิดของนาตาชาจบลงอย่างราบรื่นครับ อ่ายีวาว่า ช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ราเชตบอกว่าตอนแรกผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆสิ่งที่นาตาชาต้องการครับ อ่า โอลาลีนมาด้วยราเชต ถึงกับต้องจดบันทึกการสังเกตไว้ในสมุดบันทึกเลยทีเดียวค่ะ ราเชตว่า ฉันคิดว่ามันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดครับ อ่ายอดเชฟ ก็ดอนลำมาแล้ว <laughs> แต่ที่สุดแล้วเราก็ค้นพบคำตอบที่แท้จริงครับ ลีนัทบอกว่า นาตาชาไม่ได้ต้องการของขวัญนั้นหรอก เธอต้องการให้ใครสักคนหนึ่งนึกถึงเธอต่างหากครับ ลีนัทราเชตบอกว่าเธอใช้ชีวิตทั้งชีวิตเป็นคนสำคัญสำหรับทุกคนแต่สำหรับเธอแล้วไม่มีคนสำคัญ คนไหนเลย อ่ายีวาบอกว่า ใช่แล้ว นั่นเป็นส่วนที่ฉันรู้สึกแย่ที่สุดเลยค่ะ ออลารินบอกว่าดังนั้นพวกเราจึงกลายเป็นคนคนนั้นไม่สิ ทุกคนต่างหากที่เป็นแบบนั้นเป็นคนสำคัญให้กับ นาตาชานะ อ่าดีใจนะ อีวาว่าขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อ่าลีนัทบอกว่า อ่าอย่างนั้น ผมก็จะไปท่าเรือแล้วกันครับ ก็ออกจากโรงแรมไปนะครับราเชต อีวาคิดยังไง ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือ น้องสาวของฉันค่ะ ออลารินว่า ฉันก็สนุกกับมันนะด้วยกันค่ะ <laughs> เหมือนกันค่ะ ยอดเชฟว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยครับ ออลารินว่า คุณยังไม่ กลับจากลอนดอนใช่ไหม พูดกับยอดเชฟมือ ออลารินว่า อย่างน้อยเราก็สามารถจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของ ภารกิจของเราได้ เออมันฟังดูเข้าท่าเลยนะอืม <laughs> อีวาฟังด้วยดี งั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันที่จะเตรียม อาหารมื้อเย็น ฉันจะเป็นเจ้าภาพวันนี้เองค่ะอืม ว้าว ฉันตื่นเต้นจังเลยค่ะ <laughs> อะไรว่า อ้าวยอดเชฟต้องทำอะไรบ้างสิ คุณต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ครับอืม อ๋อยีวาว่าไม่เป็นไรค่ะฉันจะจัดการเรื่องนี้เองวันนี้เอง ออรินว่าอย่างนั้น ฉันจะไปตามราเชตมาอืม ไปที่ท่าเรือครับ อ่าออลารินอ่าลีนัทว่า ออรินว่า ตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ ไม่มีอะไรครับลีนัทว่า ฮิฮิ ฉันรู้ฉันรู้ ว่าคิดอะไร <laughs> รู้อะไรครับ <laughs> ลีนัทนะ จิตใจของคุณจดจ่ออยู่กับ โคโคล่าเป็นเมืองท่านะที่เมืองด้านด้านเหนือ ถูกต้องไหม ฉัน เข้าใจถูกใช่หรือไม่อืม ลีนัทว่า คุณคิดเรื่องนั้นออกมาได้อย่างไรครับอืม ออรินว่าเราอยู่ด้วยกันมานานแล้ว ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ โอ้ <laughs> คนรู้ใจเหรอ แล้วก็ราเชตก็จ้องมองท้องฟ้าด้วยสีหน้าว่างเปล่า มันต้องมีอดีตแน่เลย ต้องมีเนื้อเรื่องอะครับ เนื้อเรื่องของราเชตลีนัสราเชตเนี่ยลีนัสราเชตว่าถ้าเป็นช่างฝีมือคนนั้น เขาจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรอะลีนัสว่าพวกเขาจะรู้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกหรือเปล่า เหมือนกับกรณีของโอโรลินหรือกอร์ดอนลัม อย่างน้อยพวกเขาก็คงไม่เล่ร่อนเหมือนกับผมหรอกนะลาเชตเออโอโรลินว่าคุณไม่ได้เล่ร่อนหรอก <laughs> วันเดอร์ลีนัสคุณหมายความว่าอย่างไรคุณได้เรียนรู้แล้วอืมโอโรลินว่าลีนัสว่าแม้ผลลัพธ์จะเหมือนกันแต่กระบวนการก็แตกต่างกันออกไปโอโรลินว่า กระบวนการคือสิ่งที่สำคัญที่สุดโอโรลินว่าดังนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้เกินไป คุณทำมันได้ดีแล้วอืมอาราเชตคิดอยู่ สักวันหนึ่งฮะคนที่ไม่ค่อยฉลาดอย่างออโรลินก็จะชม ชื่นชมคุณ <laughs> หรือว่าเขา <laughs> นึกตัวเองฉลาดเหรอ <laughs> อ่าลีนัทจุดจุดจุดขอบคุณออลลินเออมีไม่เป็นไรหรอกเออออลลินว่าเราไปข้างในกันไหมยีวาบอกว่าจะเลี้ยงอาหารเย็นพวกเราคืนนี้อ่าลีนัทว่าจริงเหรอถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะไปไม่ได้เจอกันนานแล้วนะอืมจบ quest แล้วครับ <laughs> แหมคำพูดดีๆให้เอาลินหน่อยก็ไม่ได้นะ <laughs> เกมนะเกม จบ quest แล้วครับก็ผมว่าผมน่าจะทำเนื้อเรื่องของ กัปตัน
Oh, are you setting sail?
ลาเชตลีนัทลาเชตเดี๋ยวไว้ดูกันนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ